โอ้ มีบุญมากนะจ๊ะที่ มี ได้ร่วมทำบุญ ครบทุกครั้งเลยครับพระเดชคุณหลวงปู่โดยเฉพาะแผ่นดินที่ แผ่นดิน ดอกบัวนี้นะจ๊ะอนุสรณ์สถานตรงนี้ มหัศจรรย์จริงๆ เมื่อกี้ครูใหญ่ถามพระลูกชายนะ ว่าเห็นจริงๆเหรออัศจรรย์ตะวันแก้ว เคยได้ยินตรงนี้แล้วก็ แอบไปถามท่านดู เพราะครูไม่ใหญ่ไม่ได้เห็นกับเขาเนี่ย ท่านบอกจริงๆบอกเหมือนลืมตาเห็นหลวงพ่อนี่แหละ ท่านว่าอย่างนี้นะ บอกจะจะแล้วไม่ต้องไปขยี้ตาเลย เออ ไหนใครเห็นบ้างจ๊ะวันนี้ สาธุ มีบุญยังเนาะ อืม แหม นี่เนาะ ก็ดีก็ดีเนี่ย <laughs> คราวนี้ คอยจะหันไปละเด้อกันเนี่ย เออคราวนี้มา ขอที่แล้วเนาะ มัวสะกดจิตคนอยู่ <laughs> แต่ความจริงโดนคนก็สะกดจิตเรา ผมไม่เคยเห็นภาพนั้นน่ะ ถูกมหาชนสะกดจิตครูไม่ใหญ่เลยไม่ได้หันไปเลย โอ้ยเลยเหลือเพียงหนึ่ง ครูไม่เล็กยังเห็นไหม ต้องเอาอีกนะ จักอีกครั้งเนาะ <laughs> เอาเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาทรุ่นกรรมษาหนึ่งแสนรูปทั่วไทยกันจ้า เราเปิดอะไรดี ไม่มีใครเอาไปได้จ้า
โว้โอ้โอ้โอ้เขาสร้างความหวาน ให้แก่โลกแล้วก็ทิ้งรวงไป ลมพัดควันมาทำให้เขาตาลายเจ้าพึ่งน่ารักได้จากฉันไป แมวอ้วนที่สดใส จากฉันไปมีครอบครัว นั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวอ่ะฉันก็ไม่ว่าอะไร แม้ฉันจะสูญเสียสิ่งที่เป็นที่รักไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้สูญเสียไป ไม่มีใครเอาลมหายใจ และศูนย์กลางกายไปได้ ฉันใช้แต่สิ่งนี้
ฉันใช้แต่สิ่งนี้
สร้างความสุขที่แท้จริง
สร้างความสุขที่แท้จริง
เพียงแค่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายสบายดวงตะวันก็สว่างอย่าง ง่ายๆที่ศูนย์กลางกายของฉันเองฉันใช้แต่สิ่งนี้ สร้างความสุขที่แท้จริง เพียงแค่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายสบายดวงตะวันก็สว่างอย่างง่ายง่ายที่ศูนย์กลางกายของฉันเองฉันใช้แต่สิ่งนี้
ฉันใช้แต่สิ่งนี้
สร้างความสุขที่แท้จริง
สร้างความสุขที่แท้จริง
เพียงแค่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายสบายดวงตะวันก็สว่างอย่างง่ายง่ายที่ศูนย์กลางกาย
เอ๊ะถ้าคราวหน้าเอาปีห้าห้าดีไหม นี่นะ จะได้เปิดศักราชยุค โลกโลกาภิวัตน์ ยุคเริ่มต้นนะ หรือห้าสี่หรือห้าห้า เปล่าคนก็จ้องแทงหวยอยู่ ให้สับสนก่อน เออ เมื่อถ้าหลักล้านนี่นะ เดินนะดูคราวนี้ต้อง ต้องอาราธนาท่านเหรอแต่คราวนั้นไม่ทันได้อาราธนาเลยท่านปุ๊บเลย เห็นพระลูกชายเล่าให้ฟัง บอกเห็นท่านชัดมากๆแล้วไม่ต้องไปขยี้ตรงขยี้ตาแล้วก็เห็นนี่บอกเหมือนเนี่ยหลวงพ่ออย่างเงี้ย มา ทำไมเราเนาะ โดน มวลจนมหาชนสะกด เลยไม่ได้หันไปเลยเนี่ยไม่ เดี๋ยวคราวหน้าเอาให้อลังการกว่านี้ คราวนี้รับรองใครสะกดไม่อยู่ต้องต้องหันเด็ดขาด ขนาดครูไม่เล็กเราเห็นได้ครูไม่ใหญ่ไม่เห็นมา นึกแล้วเจ็บกระดองใจอ่ะโอ้
เจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจ หลอกกันทำไมฮะหลอกกันทำไม ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอคนอย่างนี้มันคิดและเจ็บใจ เจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจ หลอกกันทำไมอะฮะหลอกกันทำไม ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอคนอย่างนี้มันคิดและเจ็บใจ เจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจ หลอกกันทำไมอะฮะหลอกกันทำไม ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอคนอย่างนี้ มันกินแล้วเจ็บใจ
ไอ้ปีนั้นปีสองห้าสี่หนึ่งหรือสี่สองจ๊ะ
สี่หนึ่ง
อ๋อสี่หนึ่งอ๋อคุณยายท่านยังอยู่นี่เนอะ
ครับ
อืม ตอนนี้ท่านมาอยู่หรือเอาทั้งสองท่านดี
ใช่
หรือเอาไงดีนะ
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง
หรือหรือกลางวันท่านหนึ่งกลางคืนท่านหนึ่งเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ต้องต้องอย่างนี้
อ่ะอันนี้สนุกสนุกนะ อย่าถือสาครูผู้ใหญ่เนี่ยนะ กราบนมัสการไปดูหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผมรัฐธรรมทายาทสุริยันไอ้ท่าท่าจะเห็นกลางวันแน่ นี่นะสุริยันนี่นะ อคฺคธมฺโม อายุยี่สิบสามปี ตัวแทนพระธรรมทายาทจากศูนย์อบรมวัดแดงหม้ออ้าววัดนี้อีกแล้วเหรอ วัดนี้นี่พระเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ย จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมเป็นช่างซ่อมรถยนต์ ทำงานที่อู่รถแถวบ้าน ใช้ชีวิตกับธรรมดาธรรมดา เช้าทำงานเย็นกลับบ้าน สังสรรค์ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นบางวัน อ๋อแค่นี้ก็เพียงพอแล้วจ้ะ อาที่จะไปอบายเนาะ อบายภูมินี่ต้องจำตัวเลขให้ดีนะ สี่ห้าหก อืม <laughs> สามตัวนะใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ในขุมใหญ่แปด ที่เหลือคือขุมบริวาร นี่เนาะ รวมทั้งหมดสี่ห้าหกจำตัวเลขดีไว้เนาะ เรื่องนรกสวรรค์บุญบาปก็เชื่อนะครับ แต่แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไอ้ต้องไม่เชื่อครึ่งนั่นแหละ นี่นะเออเนี่ย แต่เชื่อครึ่งก็ต้องไปเห็นเนาะ วันหนึ่งมีพระอาจารย์มาชวนคนแถวบ้านบวช แล้วท่านก็ชวนผมด้วย ท่านพูดอะไรหลายอย่าง แต่ผมก็ฟังเฉยๆไม่หือไม่อือ แต่ก็ไม่ตอบว่าเอา ผลที่สองก็มีพี่ท่านหนึ่งมาชวนผมบวชอีก ผมก็เฉยๆอีกเอ๊ะเฉยๆยังนั่งดีนะ แม่ ก็บอกว่า บวชให้แม่หน่อยได้ไหมแค่พรรษาเดียว ผมก็ตอบไม่เอาหรอก แต่ไม่รู้เป็นไงครับพอถึงวันเข้าโครงการ ผมเก็บของใส่กระเป๋า เอากับพระเก่าก็อย่างนี้แหละ แล้วเดินไปบอกแม่ว่า แม่ ไปบวชก่อนนะอ้าวสาธุ แม่ก็ตกใจบอกอ้าว นี่จะไปจริงๆกันเหรอเออ แล้วแม่ก็มาส่งผมถึงที่วัดด้วยความดีใจ
สาม
ตอนที่พระอาจารย์ไปชวนบวช ผมก็ไม่คิดเลยว่าโครงการจะเป็นแบบนี้ คือ จะมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงสอนดีดีดีมากขนาดนี้ครับ ผมได้รู้อะไรที่ไม่เคยรู้ และเมื่อได้นั่งสมาธิก็ทำให้ผมได้รู้จักกับแสงสว่างและความสุขจากภายใน
สาม
สาธุจานี่พระเก่าเนาะ
ครับ
ตอนแรกผมนั่งสมาธิแทบไม่ได้ พอหลับตาปุ๊บก็มืดมาเลย อภิโธปิทังเอ้ย มันก็มืดสากลนะ มืดมากเมื่อยมาก แต่ผมก็จะนึกถึงศูนย์กลางกายไปเรื่อยๆแบบเล่นๆทำแบบเล่นๆทั้งวัน อืมความมืดที่เป็นมิตรจ้า
คุณหลับตาเป็นไหมหลับตาเป็นไหม หลับตาเบาๆคุณเห็นอะไร อย่าบอกได้ไหมว่าไม่เห็นอะไร คุณกำลังเห็นความมืดนั่นไง ความมืดที่ไม่แตกต่างอะไรกับคุณลืมตาในยามราตรี ความมืดภายในมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ให้คุณดูต่อไปดูต่อไป ให้ดูต่อไปด้วยใจที่สบายให้คุณดูต่อไปดูต่อไป ให้ดูต่อไปด้วยใจที่สบาย คุณหลับตาเป็นไหมหลับตาเป็นไหม
จนผ่านการบวชไปสองอาทิตย์ วันนั้นน่ะขณะหลับตาภาวนาสัมมาอรหัง ผมก็ใจไปนึกเล่นๆที่ศูนย์กลางกาย โอ้ ศูนย์กลางนี่นึกเล่นไม่ได้นะ เล่นเป็นเห็นนั่นเดียว อยู่ๆใจก็นิ่งมาก อย่าลืมว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ เป็นตำแหน่งเก่าแก่ของผู้ที่รู้แจ้งเห็นแจ้ง เป็นตำแหน่งแห่งการเห็นนี่นะจ๊ะ การบรรลุธรรม นี่ความลับของชีวิตจะถูกเปิดเผยตรงตำแหน่งตรงนี้เนาะ ไม่ว่าพญามารจะขยันนำความทุกข์มาให้แต่พอใจไปอยู่ที่ฐานที่เจ็ดความทุกข์นั้นล่มสลายไปเลย อยู่ๆใจก็นิ่งมากตัวเบาเหมือนลอยไปในอากาศ แล้วก็มีดวงสว่างเกิดขึ้นที่กลางลูกตาผม ดวงสว่างเหมือนลูกแก้ว ใสมาก แต่สักพักสักพักหนึ่งก็มืดอีก ก็เห็นที่ลูกในตานะจ๊ะ วันต่อมาพอนั่งทำใจนิ่งๆแบบเดิมนี่เริ่มจับทางได้แล้ว ดวงสว่างก็เกิดขึ้นที่ลูกตาอีก เริ่มทำเป็นแล้ว เอ๊ะนี่พระเก่าดิ ผมบอกว่าทำใจนิ่งๆแบบเดิมทำเป็นนี่ แต่เป็นดวงใหญ่กว่าเดิม พอใจนิ่งมาก ก็คล้ายๆว่าเราก้มลงมามองที่ตัวเอง ผมก็เห็นดวงใสๆปรากฏอยู่ในท้อง
สา
โอสาธุจ้า เอ๊ะทำเป็นนี่ นี่พระเก่านะ
ครับ
เอ๊ะแดงหม้อเนี่ยพระเก่าทุกองค์เลยนะ
ใช่
พอมองเข้าไปในดวงก็เห็นพระองค์เล็กๆนั่งอยู่
สา
สาธุ เอ๊ะเป็นนี่ ทำเป็นอ่ะ
ครับ
เออพระเก่าทุกองค์เลยนะ พอมองเข้าไปในองค์พระก็เห็นดวงแก้วใสๆ ตอนนั้นใจสบายมากมีความสุขมาก พอลืมตาแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรเลย อยากนั่งแต่สมาธิอย่างเดียวครับ
สา
สาธุ โอ้ก็ไอ้ตรงนี้เลยจ้ะที่เขาอยากได้นะ
ครับ
และครูไม่อยากก็อยากให้ทุกคนได้ ถ้าลงมติเป็นเอกฉันท์ทั่วโลกว่า อยากมีความสุขจริงๆอ่า นี่นะจ๊ะยกเว้นบางคน อืม ยังไม่อยากมีเนาะ อยากสุขๆดิบๆงั้นเนาะ อย่างนั้นจะได้แนะนำอย่างนี้ได้ นี่เราจะเห็นว่า ทุกประสบการณ์ ที่ พระธรรมทายาททั้งส่งมา เริ่มต้นจะแตกต่าง แต่ว่าลงท้ายเหมือนกัน นี่เนาะ พอลืมตาแล้วก็ไม่อยากทำอะไรเลย อยากนั่งสมาธิอย่างเดียวครับ วันต่อมา ขณะที่กำลังนึกถึงศูนย์กลางกายแบบเล่นๆ ไปเรื่อยๆ เอ๊ะทำเป็นนี่ ถูกต้องอย่า ใจก็นิ่งไปเอง นี่เนาะ อยู่ดีๆ ผมก็เห็นองค์พระ นั่งอยู่ตรงกลางท้อง องค์ใหญ่เท่ากับแก้วน้ำ
สา
โอ้สาธุจ้ะ ใจหายนะลูกนะ ใจหายนะ ดูไปเรื่อยๆ ให้พระท่านอยู่กับตัวเรา พอมองไปอีก ท่านก็ใหญ่ขึ้นเท่ากับกระบอกน้ำ
สา
โอ้โห โอ้สุดยอดเลย นี่นะ แล้วเหมือนกับว่าองค์พระจะทำให้มีแสงพุ่งขึ้นมาได้ ได้จ้า ดูอย่างเดิมนะถูกต้องแล้ว ดีมากลูก แล้วผมก็เห็นตัวเอง กลายเป็นกายใสๆ
สา
โอ้สาธุ นี่ ใสมากเหมือนฟองสบู่ นี่จะเห็นตัวเองแล้ว นี่ไง เห็นตัวเอง ในตัวเองด้วยตัวเองนี่เนาะ แวบแรกทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว ทำไมตัวเราถึงใสอย่างนี้ เราตายไปแล้วเหรอ เออ อืม โอ้เนาะ เพราะว่า ตัวเป็นๆเนี่ยมันไม่ใสอย่างนี้นะ เออ แต่ผมก็ทำเฉยๆ เอ๊ะถูกต้องนี่ทำเป็นนี่ นี่พระเก่าอ่ะ นึกถึงกลางท้องทุกวินาที ใช่อีกเนี่ย เอาทำข้ามชาติบอกนั่นนี่นะ ใจก็นิ่งไปอีก ทำเป็นแล้วเนี่ย ทำเป็นแล้ว ถูกต้องมากลูก ผมเห็นในกายใสๆของตัวเอง มีดวงแก้วใส ถูกต้องจ้า เป็นแล้วเดี๋ยวทำเป็นแล้ว แล้วในดวงแก้วใสก็มีองค์พระอยู่ด้วย
สา
โอ้สาธุ ถูกต้องจ้า เป็นนี่ทำเป็นแล้วเนี่ย และยังมีพระอีกองค์ที่ใหญ่มากครอบตัวผมไว้อีก
สา
สาธุ โอ้มากันใหญ่เลยนี่เนาะ แต่สภาพกายใสๆก็หายไป เหลือแต่ดวงและองค์พระแก้วใสที่กลางท้องครับ
สา
อืมสาธุย้ายหายนะลูกนะ ดูไปเรื่อยๆอย่างนั้นดูเฉยๆไม่ต้องไปกำกับไม่ต้องไปคิดนำ ให้ทำเฉยๆเฉยๆอย่างเดียว เห็นไหมเจ้าว่ามันง่ายอะไรขนาดนี้นี่ไง ที่คนไม่เข้าใจเนี่ย เรามองข้ามไป ตอนนี้เวลานั่งสมาธิ พอนึกถึงศูนย์กลางกายใจก็นิ่งไปเอง ดีมากจ้ะ ถูกต้อง ทำเป็นแล้วจ้ะ แต่ต้องทำซ้ำๆนะลูกนะให้ชำนาญยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะได้ศึกษา วิชาธรรมกายศึกษาเรื่องราวความจริงชีวิตได้ ถ้าอยากศึกษานะ และไม่นาน ก็จะเห็นดวงใสๆเกิดขึ้น และในดวงใสๆก็มีองค์พระแก้วใส สลับกันไปอย่างนี้นะ ถูกต้องจ้ะถูกต้อง ดีมากจ้ะทำเป็นแล้วจ้ะ ทำให้ชำนาญนะลูกนะ แต่องค์พระแก้วใสก็มีดวงใสๆ
โอ้
<laughs> นี่นะ เป็นนี่ บางวันก็จะเห็น <laughs> องค์พระใสๆนั่งเต็มไปหมดเลย
โอ้สา
โอ้นี่ท่านเรียกพวกมากันใหญ่เลยนะ
โอ้
ลองดูสิลูกถึงล้านล้านองค์ไหม นี่นะ
ครับ
ในตัวเราก็มี นอกตัวเราก็มี
โอ้
เหมือนเรานั่งอยู่ท่ามกลางทะเลองค์พระเลยครับ
โอ้สา
สาธุ
โอ้
ถูกต้องนะทำเป็นแล้วนี่ นี่จ้ะ โอ้ใหญ่หายนะลูกนะ ยิ่งนั่งมากๆองค์พระดวงแก้วก็ยิ่งใสมาก ใช่จ้ะ
โอ้
ถ้านั่งน้อยๆก็อีกอย่างเนาะ
ครับ
<laughs> ยิ่งมองก็ยิ่งชัด อืม ต้องมองเฉยๆนะลูกนะมองเฉยๆมองมันไม่ได้มอง และไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร ผมจะนึกถึงศูนย์กลางกายตลอดเวลา อย่างนี้เรียกว่าบวชสองชั้นแล้วนี่ไงเนี่ยอย่างนี้แหละจ้ะ และจะรู้สึกว่าองค์พระที่ทั้งใสและสว่าง อยู่ในท้องผมทุกวินาทีเลยครับ
สา
สาธุ โอ้ถ้าได้ทุกองค์นี่อะไรจะเกิดขึ้นเนาะ นี่เนาะ แล้วถ้าล้านองค์ในอนาคตล่ะ
อ่า
นี่นะนี่เราอยู่ช่วงปลึกนะ
ครับ
เออ เห็นกันทั้งล้านองค์เลย อัศจรรย์ ตะวันแก้วเรื่องเล็กเลย
เออ
เออ
ครับ
นี่เนาะ เรื่องเล็กๆเลย การได้เห็นองค์พระทำให้ผมภาคภูมิใจในตัวเองมาก ครูผู้ใหญ่ก็ภาคภูมิใจด้วยจ้ะ อย่างเงี้ยโยมพ่อโยมแม่จะได้บุญเยอะเลย เอาท่านมาบวชด้วยสิจ้ะ นี่นะ อ่านอ่านนึกถึงท่านนะนึก นึกธรรมดาเล่นๆอย่างนี้นะ น้อมท่านไว้กลางองค์พระเนาะ ให้ท่านใสๆ นี่เนาะ ให้ท่านใสเองนะ ดูซิอยู่ในกลางองค์พระของเราแล้ว ท่านจะใสไหมเออ เราลองศึกษาเนาะ การได้เห็นองค์พระทำให้ผมภาคภูมิใจในตัวเองและทำให้ผมเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แล้วพ่อครับผมจะไม่กลับไปทำอะไรที่ทำให้ใจของผมต้องเศร้าหมองอีกต่อไปสาธุโอ้ ผมขอสัญญา อืม เลิกดื่มเหล้าสูบบุหรี่ตลอดชีวิตครับสาธุสาธุ สาธุ ขาดไปอีกข้อจ้ะ ต้องบวชต่อเนาะ บวชต่อไปอีก เพราะครูวิทยายังไม่มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเลยเนี่ย อุบาสิกาแก้วนออ่อนล้านคน มีมียังไม่เพียงพอ และยิ่งถ้าถ้าเราฝึกแล้วเราจะเอา มีการบวชล้านองค์เนี่ยต้องมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเนี่ย ต้องได้อย่างนี้นี่นะ โอ้สนุกสนุกเลยนี่เนาะ ลูกเอ้ยอีกแค่ สองสามคำเท่านั้นแหละ อีกนิดนี่เนาะ ใส่เข้าไปเลย นี่ผมขอสัญญา อะไรก็ใส่เข้าไปเลยลูกนี่นะ เอออีกสองสามคำ ใส่เข้าไปเลย
ไม่สึก วันต่อวัน
เอออาศัยอีกหน่อยนะลูกนะอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย และพรรษานี้ผมจะตั้งใจบวชเป็นพระแท้ให้ดีที่สุดสาธุ นี่ พรรษานี้ต้องเข้าถึงธรรมครับ ก็เข้าถึงไปแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าจะเข้าถึงได้ดีกว่านี้อีกนี่นะ ลูกต้องสัญญานี้แล้วลูกนะ เติมอีกสองสามคำ เออ เนี่ย ลืมใส่ไปนะ ไม่เป็นไรเราเราใส่ใหม่ได้เออ ได้ได้ลูกเดี๋ยวใส่ใหม่เนาะ ใส่ครบเลย นี่มันยังไม่ครบเนี่ย แล้วผมก็จะไปชวนคนที่รู้จักให้มาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนอหนึ่งล้านคนอีกด้วยสาธุ ก็ต้องเป็นพระอาจารย์ด้วยสิจ้า เนี่ย ผมกราบขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ทำให้ผมได้พบกับชีวิตใหม่ แต่เห็นหลวงพ่อแล้วจะรู้สึกปลื้มใจมากๆเอา เราก็ต้องเห็นกันทุกวันเนาะ นี่ มาอยู่ด้วยกันเนาะ นี่เนาะ เออ นี่เนาะ ได้เห็นหลวงพ่อแล้วรู้สึกปลื้มมากๆหลวงพ่อสอนธรรมะดีมาก Thank you Thank you นี่เนาะ ผมขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรง
สา
หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับ
สา
สาธุเจ้าโอ โอ้สุดยอดเลย ภาพวาดจากประสบการณ์ภายในที่โลกขาดแคลน และโลกไม่รู้จักเลย นี่จ้า ของพระธรรมทายาทสุริยันอคธรรมโมนี่จ้า อืม สาโอ้โห เอามาแบ่งคนละองค์คนละองค์เนาะ <laughs> เออ นี่ต้องช่วยอธิษฐานนะลูกนะว่าขอให้มีการบวชพระได้ล้านองค์จริงๆ ช่วยอธิษฐานนะลูกนะ แล้วต้องอยู่เป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงด้วยเนาะ
ครับ
งั้นครูไม่อยากจะไปได้ใครล่ะ ไม่มีเนี่ยไม่มี มีแต่นี้ยังไม่พอเนาะ นี่เนาะ พระธรรมทายาทสุริยันอคธรรมโม ศูนย์อบรมวัดแดงหม้อจังหวัดอุบลราชธานีนี่จ้า
สา
สาธุโอเราจะเปิดอะไรดีนี่ เอาอะไรดีจ๊ะ
อยู่นานๆ
อยู่นานๆได้ไหมอืม
เมื่อในวันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ เพราะเธอยังห่วงใยมาหากัน อยากขอบคุณจริงๆที่เห็นความสำคัญ และรู้ว่าฉันยังเฝ้ารอเธอ ทุกๆอย่างจึงดูสดใส ที่ในวันนี้ฉันมีเธออยู่ อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกันสักที ให้ฉันได้มีวัน ที่ดี อบอุ่นอย่างนี้ นานๆได้ไหม อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะได้มา สักที ให้ฉันลืมวันคืนที่เหินห่าง อยากเติมความรักให้ เต็ม หัวใจ